สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะ คลิปนี้นะเมย์ก็จะมาสาธิตวิธีการตัดเย็บเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อคอสี่เหลี่ยมนะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วเมย์ได้ทำวิธีการทำแพทเทิร์นไปแล้วนะคะ ถ้าใครที่ชมแพทเทิร์นแล้วแล้วอยากตัดเย็บนะ ก็มาตัดเย็บเลย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมนะคะ ไปชมวิธีการทำแพทเทิร์นก่อนได้ค่ะ เมย์จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะสำหรับใครที่ชอบกางเกงที่เมย์ใส่คู่กับเสื้อตัวนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆไปกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะเมย์แนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้เราไปชมวิธีการตัดเย็บเสื้อตัวนี้เลยค่ะ เอาแพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วขึ้นมานะคะ เมย์ใช้เศษผ้านะ เมย์ก็เลยตัดมาเรียบร้อยเลยได้แบบนี้นะคะ ชิ้นหลังนะ เราตัดสองชิ้นแบบนี้นะคะ เผื่อเย็บโดยรอบครึ่งนิ้ว กลางหลังอ่ะต่อผ้าออกมาอีกครึ่งนิ้วนะ เพื่อนๆตัดไปสองชิ้นผ้าไม่ไม่พอ อันนี้นะคะ ชิ้นหน้า อันนี้ตัดไปสันทบนะคะ ตัดแบบนี้เลย ส่วนสาบของชิ้นหน้านะเพื่อนๆ ตัดเป็นสันทบได้ให้ตัดเป็นสันทบนะ อันนี้ผ้ากาวค่ะ หงายด้านที่มีกาวขึ้น เอาผ้าที่เราตัดแล้วนะ เอาด้านถูกนะ หงายขึ้น เอาด้านผิดแปะลงไปกับผ้ากาว แบบนี้ แล้วก็ตัดโดยรอบ เท่ากับตัวผ้าเลยค่ะ ตัดทุกชิ้นเลยนะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า แล้วก็แต่ตัวสาบไม่ต้องตัดนะคะ ยกเว้นตัวสาบ เราตัดได้แบบนี้แล้วเราก็พรมน้ำแล้วก็รีดผ้ากาวค่ะ อย่าลืมถอดเข็มหมุนออกก่อนรีดนะคะ เวลารีดผ้ากาวก็ค่อยๆกดกดกดเตารีดลงไปนะ อย่าเพิ่งถูถูถูนะ เรารีดฝั่งนี้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พลิกอีกฝั่งนึงค่ะ ที่เป็นผ้ากาวนี้รีดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รีดทุกชิ้นเลยยกเว้นสาบนะ เมย์จะซิกแซกตะเข็บข้าง ชายเสื้อแล้วก็กลางหลังนะคะ ซิกแซกให้เรียบร้อยหรือว่าโพ้งค่ะ เสื้อชิ้นหน้าก็เหมือนกันนะคะ ซิกแซกตะเข็บด้านข้างแบบนี้ ชายเสื้อ ซิกแซกทั้งสามชิ้นเลยค่ะ ใครมีจักรโพงก็โพงให้เรียบร้อย เมย์ใช้ฝีเข็มซิกแซก ฝีเข็มซิกแซกเนี่ยตัดใส่เองอ่ะเมย์ว่ามันโอเคอยู่นะ นี่นะคะเมย์ก็ซิกแซกตามที่บอกไปเลย ตะเข็บซิกแซกก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะไปรีดตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ นี่เราจะรีดตะเข็บซิกแซกให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะประกอบตัวชุดนะ อันนี้เสื้อชิ้นหน้า เอาชิ้นหน้ามาประกบกันแบบนี้ค่ะ เอาด้านถูกประกบกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปกลัดเข็มหมุดเลยค่ะ มีกลัดเข็มหมุดได้แบบนี้มันก็จะเย็บตามเข็มหมุดนะคะเพื่อนๆ นี่นะ หน้าตาของชิ้นหน้าจะได้ประมาณนี้นะ เย็บยาวมาเลยค่ะ ตรงที่เป็นส่วนโค้งเนี่ยค่อยๆประคองผ้านะคะ ตรงหน้าอกนะค่อยๆเย็บค่ะ พอเราเย็บเสร็จนะเพื่อนๆมันก็จะรีดนะคะ แบตะเข็บออกมาแบบนี้ค่ะ ตรงที่เป็นหน้าอกนะหาอะไรนูนๆนะคะ มาลองรีดค่ะ รีดแบตะเข็บออกไปเลยค่ะ ทั้งสองข้างรีดเหมือนกันเลยนะ พอเรารีดเสร็จแบบนี้นะ แต่เมย์จะคลิปตรงนี้นิดนึงค่ะ เพื่อให้ ตะเข็บมันแบออกได้เรียบร้อยนะ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะคะ รีดย้ำความเรียบร้อยค่ะ ชิ้นหน้าเอาด้านถูกขึ้นมานะคะ เราก็จะประกบชิ้นหลังด้านถูกลงไปนะคะ ชิ้นหลังเนี่ยมันจะตัดแยกสองชิ้นนะเพื่อนๆ ไม่ได้เย็บติดกันแบบนี้นะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดที่ไหล่ค่ะ เราไปเย็บที่ไหล่เลยทั้งสองข้าง พอเราเย็บไหล่เสร็จนะเพื่อนรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะตอนนี้ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะแยกกันไหล่เราก็จะติดกันแบบนี้ มาดูสาบเสื้อค่ะ สาบเสื้อเมซิกแซกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สาบเสื้อชิ้นหน้าเราก็ตัดไปหนึ่งชิ้น ชิ้นหลังเราตัดแยกไปสองชิ้นนะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ไหล่ค่ะ เย็บติดกันที่ไหล่ให้เรียบร้อย หน้าตาของสาบก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็ตัดแยกกันนะ อันนี้เสื้อข้างหน้าค่ะ เอาสาบนะคะมาประกบกัน เอาด้านถูกประกบกันนะ จัดคอให้เท่ากันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ตะเข็บกลางหลังเราจะต้องแยกกันอยู่นะ แล้วก็จะไปเย็บโดยรอบเลยค่ะ โดยเริ่มจากกลางหลังนะ เนี่ยเข็มหมุดเมย์จะกัดไว้ได้แบบนี้นะ แล้วก็ไปเย็บจากกลางหลัง เย็บเส้นตรงยาวมาเลยค่ะ พอถึงมุมนะเพื่อนๆ เวลาเย็บมุมนะคะ เราก็ต้องปักเข็มลงนะ หาตำแหน่ง พอเรามาถึงตำแหน่งมุมแบบนี้ ปักเข็มลงค่ะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนผ้าแบบนี้นะ เนี่ยเราก็จะได้มุมละ แล้วก็เอาตีนผีลง เย็บต่อเลยค่ะ เย็บยาวลงไปเลยนะคะ ทั้งสี่มุมนะ เราทำแบบนี้หมดเลยนะคะ พอเราเย็บเสร็จนะคะ เมย์จะเจียนตะเข็บ เจียนชิ้นที่ไม่ได้รีดผ้ากาวนั้น หรือว่าชิ้นที่เป็นสามนะเพื่อนๆ เจียนให้ตะเข็บมันบางลงนะคะ เวลาเรากลับผ้ามันจะไม่หนาเกินไป นี่นะ เราก็เจียนแบบนี้ ตัดใกล้ๆกับตัวรอยเย็บค่ะ ตัดเฉพาะชิ้นที่เป็นสามนะ ตรงมุมเราก็ตัดแบบนี้เลยค่ะพอเราตัดโดยรอบแล้วเราก็คลิปนะคะ คลิปไปหามุมของตัวเสื้อนะ แบบนี้ค่ะ ให้มันให้ผ้ามันคลายออกนะ ให้ถึงตรงรอยเย็บนะคะ คลิปทั้งสี่มุมเลย อย่า อย่าตัดโดนได้นะ แต่ว่าคลิปให้ถึงค่ะ เพื่อเวลาเราพลิกผ้ากลับมามุมเราจะได้เหลี่ยมได้ทรงสวยค่ะแล้วก็มาเย็บล้มตะเข็บนะเพื่อนๆ ล้มตะเข็บมาทางฝั่งสาบเสื้อค่ะ ฝั่งเสื้อชิ้นเล็ก ฝั่งที่เราไม่ได้รีดผ้ากาวนะ นี่นะคะ พอถึงมุมตรงนี้ เมย์ก็ย้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็จัดผ้าใหม่ที่จริงเราเย็บยาวมาเลยได้นะ เพราะเราคลิปมุมแล้วนะคะ แต่ต้องจัดผ้าให้เรียบร้อยนะ แล้วเย็บยาวมาเลยค่ะ นี่นะคะ พอถึงอีกหนึ่งมุม เมย์เย็บย้ำแล้วก็เมย์ก็ ขยับนิดนึงค่ะ แล้วค่อยเริ่มใหม่ ถ้าเย็บแบบนี้เราต้องไปตัดด้ายออกนิดนึงนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราล้มตะเข็บเรียบร้อยเมย์ก็ตัดด้ายตอนที่เราข้ามมานิดนึงออกละ ทั้งสี่มุม แล้วก็จะมาเย็บ วงแขนเสื้อนะคะ ทั้งสองข้างเลย ตามที่เมย์กัดเข็มหมุดเลยนะเพื่อนๆ เย็บวนเลยค่ะ เย็บทั้งสองข้างเลยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆกลิ้งเส้นไว้ก็เย็บตามเส้นกลิ้งเลยนะ แต่ของเมย์เมย์ไม่ได้กลิ้งเนาะ เมย์ก็กะเอาค่ะ พอเราเย็บเสร็จนะ เราก็จะคลิปค่ะ ตรงที่มันเป็นส่วนโค้งของวงแขนนะเพื่อน เพื่อให้วงแขนเราไม่รั้งนะคะ นี่นะก็จะ ตัดเข้าไปหาเส้นที่เราเย็บไว้ แบบนี้นะคะ วงแขนหน้าวงแขนหลังนะคะ ทั้งสองข้างเลย นี่นะ ได้หน้าตาแบบนี้เราก็จะพลิกกลับ แต่ของเมย์พลิกไม่ได้นะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้ผ่าด้านหลังไว้ เนี่ยค่ะ พอเราตัดแยกด้านหลังไว้เราจะกลับได้นะเพื่อนๆ เมย์ก็จะใช้วิธีแยกตรงไหล่นะคะ เย็บติดกัน ของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องได้หน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครทำติดตามที่เมย์บอกนะ เนี่ยคอเรียบร้อยวงแขนเรียบร้อยด้านหลังเราก็จะผ่าแยกออกมาแบบนี้ใช่ไหม พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะ เราก็ กลับเอาข้างในอะค่ะ เอาด้านถูกออกมาเลย นะคะ ก็ค่อยๆดึงผ้าด้านถูกออกมา ถ้าเราเหลือช่องที่ไหล่เล็กนะ ก็จะกลับยากขึ้นหน่อย แต่กลับได้ค่ะ ผ้าหนาก็จะกลับยากกว่าผ้าบางนะคะ พอเรากลับได้หนึ่งข้างเลยนะเพื่อนๆ ดึงออกมามันจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ข้างนี้เรียบร้อย เหลืออีกข้างนึงค่ะ อีกข้างนึงเราก็ดึงเอาด้านในออกมาเหมือนกัน เนี่ยนะคะ ก็ใช้มือ ดึงเอาข้างในออกมา เอาด้านสวยนะคะออกมาค่ะ พอเราดึงออกมาเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้าง เราก็จะไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะ ตอนนี้เสื้อเราก็จะ แบบนี้ ไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะเมรีดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเย็บตะเข็บข้างนะให้ติดกันนะเพื่อนๆ พอเรากลับออกมาเรียบร้อย นี่นะคะ เย็บตะเข็บข้างให้ติดกัน โดยที่เอาตะเข็บเนี่ยนะชนกันแบบนี้ สาบเสื้อจับคู่กันไว้ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ อันนี้ตะเข็บด้านข้างนะ เพื่อนๆเย็บปิดตะเข็บกลางหลังให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ เพราะเราจะติดซิปข้าง นี่นะเมย์ก็จะพับสาบไปด้านหลังแบบนี้ พับคู่ไปเลยค่ะ สาบเสื้อนะ พับไปด้านหลังเลยแบบนี้นะคะ เราก็เย็บเลยค่ะ เย็บตะเข็บข้างฝั่งด้านขวาของเวลาเราใส่นะ มันอยู่ฝั่งด้านขวา เพราะซิปไม่ใส่ด้านซ้ายนะคะ นี่นะ พอเย็บติดกันเรียบร้อยก็พลิกกลับเอาด้านถูกออกมาแบบนี้ นี่นะคะ ด้านข้างของเราก็เรียบร้อย แล้วก็ไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ ของเมย์นะ เมย์กลับออกมาไม่ได้ใช่ไหม เมย์ก็เลาะที่ไหล่แล้วก็เย็บต่อกันที่ไหล่ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้ละ เราก็จะมาติดซิปนะเพื่อนๆ ติดซิปนี่เราจะหันหัวซิปลงนะคะ มาทางเอวนะ เมย์ก็จะเย็บตะเข็บนะคะ ด้านข้างติดกันก่อน โดยใช้ฝีเข็มห่าง เมย์จะแนบลิงก์วิธีการติดซิปอย่างละเอียดไว้ให้นะ แต่เนี่ยเมย์ก็จะเย็บฝีเข็มห่างมาก่อน แล้วก่อนที่จะถึง รอยต่อตรงเนี้ย รอยต่อระหว่างสาบกับตัวเสื้อนะ เว้นไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ช่วงหนึ่งนิ้วเนี่ย เมย์จะเย็บฝีเข็มปกติ เมย์ย้ำก่อน ย้ำ แล้วก็หนึ่งนิ้วนี่นะ ฝีเข็มปกติ แล้วก็เย็บยาวขึ้นมาถึงตัวที่เป็นเสื้อ ตรงเนี้ย ตัวสาบเสื้อเลยค่ะ ฝีเข็มปกตินะ ตรงนี้นะ ย้ำปิดเลยค่ะ ไปรีดแบตะเข็บให้เรียบร้อย นี่นะคะ เรารีดแบตะเข็บเรียบร้อย เอาซิปนะคะ มาวาง ไม่ใช้ซิปซ่อนเก้านิ้ว ให้หัวซิปนะ เลยลงมาประมาณแบบครึ่งนิ้วเนาะ ครึ่งนิ้วนิดๆอะไรเงี้ย ครึ่งนิ้ว แล้วก็ให้ร่องฟันซิปนะเพื่อน เนี่ยให้มันเสมอกับรอยเย็บของตัวเสื้อนะคะ ให้ร่องฟันซิปนะ และหน้าตรงไปกับ ตัวตะเข็บของตัวเสื้อ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้เลยค่ะ ซิปมันจะยาวกว่าที่เราต้องการนะ เราก็ตัดออกได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเลาะด้ายที่เราเย็บฝีเข็มห่างไว้นะ นี่นะคะแล้วก็เลาะ ด้ายฝีเข็มห่างออก จะเหลือเฉพาะด้ายที่เราเย็บฝีเข็มปกติไว้ จากนั้นเราก็ใช้ตีนผีซิปซ่อนค่ะ เย็บซิปติดกับตัวเสื้อเลย เย็บมาจนถึงตำแหน่งที่เรา เย็บล็อกไว้นะ ที่เหลือไว้หนึ่งนิ้วนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะตัด ตัดซิปออกนะ พอเราเย็บเสร็จใช่ไหมเราลูดซิปขึ้นไปแล้วเราก็จะตัดซิปส่วนเกินออกนะคะ นี่ค่ะก็จะหน้าตาแบบนี้ ใช้เสื้อ เมพับขึ้นไปหนึ่งครั้งแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็รีดเย็บให้เรียบร้อยค่ะ เสื้อของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมย์ก็ตัดเย็บเสื้อตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ วิธีการตัดเย็บนะคะ อาจจะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่า ผ้าเมย์ไม่พอนะคะ แล้วก็ตอนเมย์ตัดเมย์ก็หลงๆลืมๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เมย์ก็มีการเลาะบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นสีสันของการทำเสื้อผ้าใส่เองนะเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เมย์ด้วยค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ